ร้านเติมคูปองเกม ROV RichmanShop บริการเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกไวและปลอดภัย 100% ใช้เพียงแค่ Open ID เติมไวเพียง 5 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกม ONE PUNCH MAN The Strongest แจ้งเพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเท่านั้น มั่นใจด้วยผู้ใช้บริการใน Line แอดมากกว่า 100,000 คน เพียงแค่ท่านแอดไลน์ @RichmanShop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคครับผมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ช่อง Easy Man อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมจะมารีวิวเจ้ามงกุฎ MosquitoGirl
こんなに強くなったんですもの。
นี่แหละครับ โอ้เนี่ยฮะก็เพิ่งจัดมงกุฎไปนะครับผมนะซึ่งในส่วนของมงกุฎเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือเพิ่มพลังโจมตีจาก 500% เป็น 600% นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของอัตราดูดเลือดเนี่ยเพิ่มมาเป็น 70% เลยนะครับผมจากอยู่ที่ประมาณ 50% นะท่านผู้ชมครับก็บอกเลยว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับระหว่าง
食事が来たわ。
มีมงกุฎนะครับกับไม่มีมงกุฎเนี่ยความแรงมันต่างกันเท่าไหร่นะท่านผู้ชมครับในส่วนของตีบอส skill นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวของ PVP ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมา test damage กันเลยนะครับโอเคครับก่อนเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอเคมาฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการที่จะตีบอส skill ก่อนเลยนะครับว่าบอส skill เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวัดง่ายพอสมควรเลยนะสำหรับบอส skill นะครับโอเคฮะเดี๋ยวผมจะตีบอส skill กันนะครับผมในส่วนของ MosquitoGirl เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าเอาตัว damage ตัวอื่นออกดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆกันไปเลยว่า damage จาก MosquitoGirl เนี่ยเราทำได้ประมาณเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ซึ่งไอตัวเนี้ยผมก็จะเป็นในส่วนของตัว damage เอาออกไปนะครับแล้วก็ MosquitoGirl ยืนอยู่ข้างหน้าได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาตีเนี่ยมันจะมีการดูดเลือดด้วยท่านผู้ชมโอเคไว้ตรงนี้นะฮะตัว damage ออกไปแล้วครับ damage หลักๆเนี่ยเป็นแค่ Mosquito ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมมาลุยกันเลยนะครับสำหรับเกมแรกแบบไม่มีมงกุฎ เดี๋ยวผมจะ test แบบไม่มีมงกุฎกันก่อนแล้วท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวหลังจากมีมงกุฎแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมา test damage ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม เพิ่มมาหนึ่งที จิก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  ยังจะไม่ตายนะท่านผู้ชม ยังจะไม่ตายนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะตรงนี้เดี๋ยวอยากเห็น Ultimate Skill ใส่ตัวของโบรอนนะท่านผู้ชมครับ สบายๆครับ MosquitoGirl ดูดเลือดเรายาวอยู่แล้วนะครับสำหรับ
次は頭取ってあげる。
50% ก่อนมีมงกุฎปึ้งมาหนึ่งที12 ล้าน damage นะฮะ โอเคครับแล้วตีธรรมดา1รอบนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test ตรงนี้กันเลยนะครับใน turn นี้นะฮะ เดี๋ยวรอ phase ที่5เนี่ยเราจะลอง Ultimate Skill รอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะกดข้ามไปเลยนะครับท่านผู้ชม ว่า damage จะได้เท่าไหร่นะในส่วนของตอนที่ยังไม่มีมงกุฎ
次は頭。
ってあげる。
โอเคจู่โจม cri มา 24 ล้านครับประมาณช่วงนี้นะฮะโอเคฮะ ตีติด cri ประมาณ 24 ล้านนะครับถ้าเรากดข้ามทีมแบบนี้เราทำ damage ได้ทั้งหมด 530 ล้านนะท่านผู้ชมครับสำหรับการ ตีกิลนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปตีเขาเรียกว่า test ทีมกันด้วยนะครับผมนะสำหรับ damage นะฮะที่ทำได้ของ MosquitoGirl นะครับซึ่งทีมที่จะ test เนี่ยเราก็จัดกันมาเลยนะจีนอเราไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยว damage มันจะ ไม่เห็นชัดนะครับผมขอตีตรงนี้มานี้อ่ะเอาไว้ด้านหน้านะครับผมใส่มาเป็นในส่วนของ MosquitoGirl เร็วอันดับหนึ่งเลยนะครับผมไล่มาเลยนะครับ เหมือนเดิมนะฮะมาตรงนี้ป่ะ รูซิเฟอร์คุงนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นเพื่อนในกิลเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนนะครับผม partner นะครับโอเคฮะไล่มาตรงนี้เพิ่มเกราะแล้วก็เห็นโกแคสึเลือดตรงนี้ไล่ปาดมาหนึ่งที
次は頭取ってあげる。
จู่โจมพริบตาติด cri มาตรงนี้7,700,000นะผู้ชมครับบินไปเลยฮะ7,700,000นะครับดอกแรกนะครับเดี๋ยวขออีกดอกหนึ่งนะขอสักดอกหนึ่ง รูซิเฟอร์คุงไปกันต่อนะครับอีกสักดอกหนึ่งนะฮะเมื่อกี้7,700,000นะท่านผู้ชม นะครับสำหรับการที่ยังไม่มีมงกุฎนะก็จะตี Ultimate Skill ใส่บอสโบรอนเนี่ย24 ล้านนะครับแล้วก็ ทำ damage ได้ประมาณ500 กว่าล้านนะครับแล้วก็ในส่วนของปาดโกเกสึเนี่ยเมื่อกี้อยู่ที่ 7,700,000นะ
次は頭取ってあげる。
ปาดติด cri 6,300,000นะครับผมก็อยู่ประมาณช่วง6,300,000ถึง7,700,000นะแสดงว่าในส่วนของ damage critical เนี่ยนะครับ7,700,000เนี่ยคือ maximum damage ของตัวยุงแดงแหละนะครับนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวผมจะมาลองอัพกันเลยนะครับว่าหลังจากที่อัพมงกุฎแล้วนะครับ
こんなに強くなったんですもの。
damage จะเพิ่มขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ครับโดยใช้ประมาณเฉลี่ยเอานะฮะแล้วก็จัดไปเลยครับจังหวะนี้นะครับผม damage เพิ่มมา10% นะครับผมแล้วก็มงกุฎเพิ่มมาเป็น3ดาวนะครับผมรวมถึง damage ก็ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับจาก700,000 701,000เนี่ยเป็น720,000นะ damage เพิ่มมาประมาณเกือบเกือบ20,000นะครับประมาณเกือบเกือบ20,000นะครับแล้วก็พลังรวมขึ้นมาเป็น4.5 ล้านนะครับจากประมาณ4.4 ล้านกว่าๆนิดๆนะฮะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาลองปราบ ลูซิเฟอร์คุงกันต่อแบบสดๆกันเลยนะครับผมสัก 2-3 ทีก็พอนะครับจะได้เห็น damage ว่าแรงขึ้นมา 100% เนี่ยมันแรงขึ้นมาเท่าไหร่นะครับจาก minimum เนี่ยอยู่ที่ประมาณ6ล้านนิดๆนะฮะกับ7.7 ล้านนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่า damage จะทำได้เท่าไหร่นะครับ ถูกมาหนึ่งทีมีโล่นะฮะกันไป
次は頭取ってあげる。
ปาดมาเหมือนเดิมติด cri ไหมติด cri เต็มๆแล้วก็7ล้านนะครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ สรุปคือจริงๆมงกุฎมันก็มีก็ดีกว่าไม่มีแหละฮะตามสูตรนะ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองปาดสักหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวไปวัดกันที่บอสโบลอสกันดีกว่านะครับบอสโบลอสนี่เห็นภาพมากกว่านะครับเพราะว่าจะเห็น damage อย่างเขาเรียกว่า damage แบบต่างกันเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าบอสมันไม่มีโล่
次は頭取ってあげる。
ปาดมาเท่าไหร่ โอเคครับเรียบร้อยในที่สุดก็ test มาแบบว่าสุดๆแล้วนะครับผมนะอย่างที่ทุกคนเห็นไปครับเมื่อกี้นะครับก็เห็นภาพกันเลยว่าปาดอยู่ที่ประมาณ9,600,000นะครับผมก็น่าจะเป็น maximum แล้วนะครับที่สามารถทำ damage ใส่โกเกสึได้นะครับก็จากประมาณ7,700,000เนี่ยขึ้นมาเป็น9,600,000นะ damage เพิ่มมาเป็นประมาณเกือบ2 ล้านด้วย2 ล้านกว่าด้วยไม่ใช่เกือบ2 ล้านประมาณ2 ล้านกว่านะผู้ชมก็ถือว่าต่างกันพอสมควรนะ damage ขึ้นมา2 ล้านเนี่ยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาตีบอสโบรอสเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขอ ปาดกันไปเลยนะฮะจังหวะนี้
次は頭取ってあげる。
นับเคลียร์แถวหลังกันไปก่อนปาดมาจังหวะนี้ ขึ้นมาเป็น16 ล้านนะผู้ชม จากประมาณ11 ล้านได้นะครับขึ้นมาเป็น16 ล้านนะท่านผู้ชมครับ โอ้ใช้ได้อยู่นะฮะ นะครับผมขึ้นมาเป็น16 ล้านนะท่านผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าปาดด้านหลังมาอีกเท่าไหร่นะครับผมลอง turn ต่อไปก่อนเพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยจะเริ่มไล่โจมตีแล้วนะครับจะเริ่มไล่โจมตีแล้ว เตะยุงแดงมาโอเค นะครับ
次は頭取ってあげる。
ปาดจู่โจมพริบตาอีกหนึ่งรอบ14 ล้านท่านผู้ชมครับ นะฮะประมาณ14 ล้านนะแล้วก็ไล่โจมตีมาเป็น8,100,000ครับก็ damage ไล่โจมตีเนี่ยจะไม่ค่อยต่างมากนะครับจะวิ่งอยู่ประมาณที่ที่เดิมเพราะว่า damage ไล่โจมตีเนี่ยมันเพิ่มมาแค่พลังโจมตี 10% เท่านั้นเองนะครับจาก 720,000 เป็นในส่วนของ7จาก 720,000จาก 700,000ถ้วนนะครับผมเป็น 720,000นะฮะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับในการ damage ในการไล่โจมตีนะครับแต่ว่าถ้าเห็นความแตกต่างได้เลยนะครับคือ damage ultimate skill นี่แหละนะครับผมที่จะเห็นความแตกต่างเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวลมหายใจโกรธหนึ่งรอบ น่าจะต้องรอ phase 3หรือเปล่าphase 4นะฮะถึงจะใช้ ultimate skill ใส่บอสได้นะครับตรงนี้ปาดมาตรงนี้15 ล้านนะครับขึ้นจาก 11 ล้านนะวิ่งขึ้นมา 4 ล้าน damage เลยนะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยท่านผู้ชมครับประมาณ 4 ล้าน damage ครับที่ขึ้นมานะฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะหลังจากที่ปาดโบรอสเสร็จผมจะลองกด skip ดูนะครับว่า damage จะทำได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมโอ้โหมาตรงนี้โจมตี10 ล้านแล้วครับขึ้นมาเป็น10 ล้านแล้วมีติด damage โอ้9 ล้านครับก็ damage มากขึ้นประมาณ 20,000 นะครับไอตัวนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคเตะมาใส่ยุงแดงโป้งมาหนึ่งทีโอเคแล้วเรามาดู damage ulti กันนะครับท่านผู้ชมครับติด cri เกือบ 100% อยู่แล้วป่ามาติด
次は頭取ってあげる。
cri แล้วก็โป้งมันโอ้29 ล้านท่านผู้ชมครับขึ้นมา 5 ล้านนะฮะขึ้นมาประมาณ5 ล้านนะครับจาก 24 ล้านนะครับมาเป็น 29 ล้านเลยท่านผู้ชมครับเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับแรงขึ้นมา 5 ล้านนะครับเดี๋ยวผมกดข้าม skip เลยแล้วกันแล้วก็ damage รวมๆอยู่ที่ 140 ล้านนะครับผมนะก็จากของเก่าเนี่ยประมาณ500 กว่าล้านนะครับ damage ก็เพิ่มขึ้นมา 100 ล้านเลยนะท่านผู้ชมครับโอ้โหก็ค่อนข้างเห็นความแตกต่างเลยครับ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการรีวิวมงกุฎ MosquitoGirl นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้จัดนะครับตอนนี้ก็รีบจัดกันนะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะจะเอาออกตอนตี 4นี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าแตกต่างกันมากเลยนะครับสำหรับ damage นะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับในส่วนของ MosquitoGirl นะครับเพราะว่าในส่วนของ MosquitoGirl เนี่ยถ้าเราจะขึ้นนะครับผมเนี่ยฮะถ้าเราจะขึ้นแบบ4ดาวม่วงไม่ใช่ถ้าเราจะขึ้น5ดาวม่วงได้เนี่ยเราต้องใช้
そして今日の俺、
item เฉพาะนะครับผมเนี่ยฮะบรรลุ3ดาวนะครับในการที่จะเปิดผ่านทางเพื่อที่จะไป5ดาวม่วงนะครับผมซึ่งการที่เรามี
昨日より強い。
こんなに強くなったんですもの。
อาวุธ 3ดาวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถดัน MosquitoGirl นะครับผมเป็น5ดาวม่วงได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่5ดาวแล้วก็บอกเลยว่าคุ้มค่าจัดๆเลยนะครับสำหรับมงกุฎ MosquitoGirl ตรงนี้นะฮะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ